ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุมื้อนี้เป็นวันพระ
สัมมาสัมพุทธัสสะ มาปล่อยปลาเด้อครับมื้อนี้
ผู้ขาจุดธูปจุดเทียน
โอ้ ครับ
ดอกไม้ห้าคู่เทียนห้าคู่
ปลาครับ
ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรมเจ้าท่า เจ้าดินเจ้าดอน แม่เจ้านางธรณี เจ้าแม่คงคา
ปลาครับ
เจ้าแม่คงคา เจ้าน้ำเจ้าใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในที่นี้ จงเป็นพยาน ท่านพญานาค
ปล่อยปลาครับ
เจ้าขาจงเป็นพยาน
อุ้ยปลาครับ เขามาปล่อยครับมา
นางบุญยังสิงหาวงศ์มาปล่อยปลาในวันนี้เป็นวันพระจงเป็นพยานนะคะ
โอ้ยเขามาปล่อยปลา
เจ้าแม่คงคา ท่านพญานาค เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่องที่สิงสถิตอยู่ในที่นี้ เจ้าน้ำเจ้าใน
โอ้ครับ
จงเป็นพยาน ข้าพเจ้ามาปล่อยปลาดุก ขอให้ลูกข้าพเจ้าและข้าพเจ้าเองอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
ครับผม
มีทรัพย์สินเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ
โอ้มาเบิ่งน้ำพี่น้องมาเบิ่งน้ำ
ขอให้มีความสุขกายสุขใจ
โอ้ยปลาหลาย เขามาปล่อยติพี่น้องโอ้ยปลา
อายุยืนยาว
ปลาพี่น้อง
ขอให้ลูกข้าพเจ้าเรียนเก่ง
โอ้ปลาเป็นฝูงเลยครับ น้ำเขาปล่อยน้ำลงครับ
และสิ่งใดที่ให้เป็นแบบตามที่หนูตั้งใจหวังเอาไว้
เขาจะน่าจะเฮ็ดอัน นี้ครับผม
ลูกข้าพเจ้าขอให้เป็นมหาเศรษฐีเป็นร้อยล้านในเศรษฐีเงินล้าน
น่าจะเฮ็ดอันอิหยังล่ะ สะพานครับพี่น้องคิดว่าเดะ
เงินเนื้อพ่อ
ตรงนั้นนะครับ
สมเด็จลุงย่าตามาก
เขาก็เลยอาจจะปล่อยอันนี้ลง แต่ว่า
ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จในด้านการงานการเงิน
อาจจะขังไว้ หรือจั่งใดบ่แน่ใจ เพราะว่าถ้าปล่อยน้ำต้องไหลเนาะพี่น้องแต่ว่าน้ำนิ่งนะครับ
กิจการการค้าเจริญรุ่งเรืองต้องการโลตัสเคนมืดฟ้ามัวดินหลังไหลที่เชื่อที่สุดที่พุทธและมินทุกคนด้วยเถิดเงินไหลมาเทมาเจ้าค่ะ
น้ำนิ่งครับ ครับ ครับผมพี่น้องมื้อนี้เอาบุญมาฝากครับ
คนมืดฟ้ามัวดินหลั่งไหลที่ที่ที่พุทธร้านที่
พู้นครับ ปลาดุกครับ ปล่อยปลาต้องมีวิธีการนะครับมีจุด
ทุกคนขอให้เจ้าแม่คงคา
ธูปเทียนนะครับขันห้านะครับ
เจ้าแม่นางธรณี ท่านพญานาค
ครับผมครับ
จงเป็นพยานนะเจ้าค่ะข้าพเจ้าปล่อยปลาดุก
โอ้ย พู้นครับพี่น้องพู้น
1 กิโล ขอให้ข้าพเจ้าทำมาค้าขึ้น
โอ้ครับโอ้ย
เงินทองไหลมาเทมาอายุยืนยาว
ทำมาค้าขึ้นครับไถ่ชีวิตสัตว์เนาะครับเนาะ เป็นการให้ชีวิตนะครับ
ขอให้มีความ
มีบุญหลายตั่วเพิ่นว่านะครับให้ชีวิตเพราะว่า
ทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ
ทุกชีวิตก็ต้องรักชีวิตของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ
กิจการการค้าเจริญรุ่งเรือง มาค้าขึ้น
ครับ การให้ชีวิตนี่เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับเพราะว่า
เงินไหลมาเทมาเจ้าค่ะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ลูกได้
คนเฮ็ดหยังคือ
ความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเถิดพ่อเอาปลามา
ก็ตามนะครับก็เพื่อการมีชีวิตอยู่นะครับผม ครับผมนะครับ เอาปลามาครับผม
ขอ
ครับ
อนุโมทนาสาธุ
อะ เพิ่นขอพรเพิ่นจะแล้วครับพี่น้อง อะ ปล่อยเองเลย อะ แกะออกครับ นี่ปลาดุกครับ ตัวน้ำก็นิ่งครับมื้อนี้ ผู้หาก็หาไป ผู้ปล่อยก็ปล่อยไปครับ เป็นตามธรรมชาติครับผม โอ้ พู้นบุญหลายเด้อให้ชีวิตสัตว์พู้น
ไป ไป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 
ครับไปบัด โอ้ มุด พู้น โอ้ ครับ พู้นสองตัวพู้นทันได้ลงครับ
ไปไป ทำมาหากินหากินเก่งๆ
พู้น ลงไปติล่ะล่ะ
อยู่ดีมีแห้ง
คือบ่ลงบุ
ไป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 
เขี่ยลงไปเพิ่นทันได้ชินบ่จักครับ
ไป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 
เออ เอา
ไป
ตัวหนึ่งก็บ่แข็งแรงปานใด
ไปเด้ออยู่ดีมีแห้งหากินเก่งๆ
เอ้า อย่างน้อยก็บ่ได้ให้ถืกเขาฆ่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้บุญหลายครับ ครับ มีชีวิตยืนยาวขึ้นไปอีกละครับ พู้น โอ้ มันไปพู้นครับ พู้นเด้อ ไปพู้นละ พู้น เพราะว่าส่วนมากแล้วอยู่ตลาดเขาก็เอาไปเฮ็ดอาหารเนาะครับเนาะ ครับ ระวังตกเด้อ มื้อนี้ถ่ายวิดีโอยาวเด้อมื้อนี้ ลงไประวังตกเด้อ มาจับนี่ก็ได้ตัว เอ้า ขึ้นไป ค่อยๆ ขึ้น เนี่ยๆๆ บ่กล้าถ่าย สิเห็นก้นเพิ่น เพิ่นสิฮ้าย หันไปทางอื่น เห็นก้นอัน โอ้ย เนี่ยๆๆ เห็นแต่ขาพอได้อยู่ดอก เอ้า นี่ครับ คนอันน้ำหนักน้อยกับน้ำหนักหลายก็แตกต่างกันตัวนี้แหละครับ มันได้อย่างเสียอย่างเนาะ ดีอย่างเสียอย่างนี่แหละคนเฮาพี่น้องครับ มื้อนี้จ่มเลยเด้อ มื้อนี้วันพระนะครับ ทางขึ้นไปสั่นสิดีเด้พี่น้อง โอ้ นี่ครับ น้ำบ่หลาย เที่ยวก่อนนี่น้ำหลายเต็มเลยครับ แต่บ่แน่ใจว่าเขาคืออันปล่อยเขื่อนบ่จัก ก็อาจสิสะพานนะครับ คิดว่า อ่ะ มื้อนี้เอาบุญมาฝากนำกันพี่น้อง วันพระเด้อมื้อนี้ เห็นแต่ โอ้ เงาตัวนี้ มีหยังล่ะพี่น้อง เงาคนตัวนี้ โอ้ เงาตัวนี้ โอ้ แดดกำลังส่อง อากาศดีครับ มื้อนี้บรรยากาศเย็นสบายเลยเนาะพี่น้อง มายาว วิดีโอยาวเด้มื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นไปถ่ายวิดีโอยาวเพิ่นว่าครับ โอ้ย เมื่อยย้อนคือกันตัวนี้ ขึ้นมาเทิง โอ้ กาพี่น้อง เห็นกาพร้อมพุ้น
โอ้ ไปไปไป อันนี้เอาไว้ใส่นี่พ่อ
มัดไว้เตียงไว้แล้ว
อ่ะ
ครับ เอาบุญมาฝากนำกันครับมื้อนี้ครับ สาธุนำกันครับพี่น้องครับ